ที่เปิดไปแล้ว
โอเคนะ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ
ไหน
ทุกคนที่รับชมรายการของเราและนี่คือรายการ
We Got Rock Battle นะครับ
ครับ และขอต้อนรับสู่เกม
วันนี้เราจะมารีวิวเกม I the Horror
Horror Game
แล้วเกม
โอเค และ
มันก็คือ
เกมที่ให้เราเกะ
มันจะให้เราหาถุงนะครับ
ถุงนะครับไม่ก็หากุญแจนะ ระวังนะ คุณคิดว่าในบ้านนี้แค่หาถุงอย่างเดียว มันไม่ใช่นะฮะ
นี่คือ
นี่คือแผนที่คร่าวๆนะครับ เราต้องมีกระสือด้วยนะฮะเฮีย
มา
หยิบไปก็ได้ไปมาเร็ว
โอ้โห น่ากลัวชิบหาย โอ้ย มีทีวีให้คุณดูด้วย
กดอะไรอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่
เร็ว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 ไปทางอย่าไปลงไปทางนั้น มึงเอาไปเข้าประตูลูก เรือที่ยังไปอีกคนนึง วิ่งไปเลยชนไปแล้วแล้วแล้วเข้าประตูได้แล้วครับผม
เนี่ย
ไปเพื่อนไปไอ้สัตว์อาเงิน
พวกแกพูดอะไรกันครับ
โอ้โหเสียวดิ
ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห น่ากลัวชิบหายเลย
ถ้ากูตายมึงกูเลิกเลยนะ
โอ้คุณเลือกแน่ฮะ
ตายแบบเงี้ยๆ
โอ้ย ไอ้สัตว์ทำไมน่ากลัวชิบหาย
ตอนนี้ไปดิ
โอ้ยโอ้ยถุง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 
พวกนี้มันต้องมีไอ้ปลาดิปลาดิ
เมื่อกี้ผมเห็นนะป่า
ปลาเลย
นั่นถุงตรงนั้นด้วยนั่น
โอ้
โอเค ปิดขอโทษครับ
ไปทางนู้นมันไม่มีปลาวะ
ส่วนเกมนี้มันก็จะเป็นแนว เฮ้ยออกมาได้
เกมนี้ใช้ไม่ได้ ไม่มีดวงตากูดูเลยเหรอ มึงหาประตูสักประตูที่เพื่อจะเข้าไปนี่วะ ยังไงวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
ดูฟังเสียงเรา
มันเข้าห้องไม่ได้
มึงวิ่งทะลุไปยังไง
ถ้ามันยืนอยู่อะตา
มันยืนไม่ได้
ถ้ามันโลอยู่อะ
ว่าแล้วไปกูเลิกเลย โหของสั่นงอกมาก่อนที่ของสั่น
อุ้ย กูสนุก
มึงต้องดู
โอ้ไอ้เหี้ยเยี่ยวแตกเลย
แม่จ๋า เหี้ย
แม่จ๋ารอกูด้วย
ไอ้สัตว์
มึงไปไหนก็ไปอย่ามายุ่งกับกู ตัด
ไอ้แม่
แม่งไอ้สัตว์กลับมาห้องเดิมอีกแล้ว
ห้องเดิมเหรอ
ใช่ครับ ผมมาเป็นห้องแล้วครับ
เสียวอ่ะ
ถ้ามีดวงตาแม่งรู้ก็ตั้งนาน
มันมีอย่างใช่ไหม
ทำไมไม่ระดับง่ายทำไมไม่มีดวงตาเลยวะ
ผี
ไม่มีดวงตาสุดเลย
หรือว่า
ดวงตานี้มันคืออะไรครับ
ดวงตามันจะสามารถดูผีกระสือได้ครับ
แม่งอยู่ที่ไหนมั่ง
โอ้โหสั่นเลยสั่นเลยเจ๋งเจ๋งกระโดดได้ โอ้โหสั่นสั่น
มึงทำเองอ่ะ
ไม่ได้ทำ ผีกระสือ
เหี้ยทำเอง
ทำไมแม่งทำไมมันเวลามาทำไม
ของมัน
ของต้องสั่นด้วยวะ อยากรู้ชิบหายเลย
มาเลยครับได้ยินเสียงครับ
โอ้ย โอเค มึงอย่าออกมานะ
เข้าไปในห้องนั้นกันยังครับ
มึงอย่าออกมานะ ดูก่อนครับคุณครับ ผมไม่มั่นใจครับ
มันอยู่ชั้นหนึ่งครับ
ครับแม่ง
กูว่ามันอยู่ชั้นหนึ่งครับ
เฮ้ยกายระวัง
ลัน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 
ลัน
โอ้โหโหลัน
ไปดูหน่อยครับดูนะ เอ้ยอย่าปิดดิ ดูนะ ดูนะ ไหนวะ
โอ้โหสั่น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 เลย
เห็นไหม
มันขึ้นไปกู
เฮ้ยกายายา
วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วย
เอ้ยสัตว์
แม่งเพิ่งวิ่งเป็นว่ะ
กดชิปใช่ไหมวิ่งอ่ะ
ร้อนว่ะ ร้อนแล้วสัตว์
เฮ้ยสัตว์มันรีบเข้าห้องไหนมึงก็รีบเข้าไปดิ
เจ๋งเติมได้ไม่จริงถือว่าเจ๋ง
เหี้ยตัวเมื่อกี้อะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรสั่นโอ้โหมึงลงมาเลยทำไมวะมึงทำไมมึงลงมาเร็วจังวะ หนึ่ง
มันหาเราหรือเปล่า
แล้วให้ผู้ชมดูเห็นผีชัดๆหรือเปล่าครับ นั่นมันเป็นดวงตา
เดี๋ยวครับ
ผมจะตายเพราะความผมจะตายพิสูจน์ดูนะ
ท่านผู้ชมอยากลองของไหมครับ
ครับถ้าท่านผู้ชมอยากลองของครับ
ท่านผู้ชมอยากลองของผมก็จัดให้
จะให้เลกันจะเลยนะ
แมงวันทีเดียว
มึงออกมาไอ้สัส
เอาท่านผู้ชมเดินเชิญดูให้เต็มตาครับ ตอนนี้ผมก็ขอ
ปิดตาไว้ก่อน
ปิดตาก่อนนะ มาเลยครับมันมาเลยครับ
คุณว่าแล้ว
ท่านผู้ชมมา
ให้มันได้สั่นก่อนเถอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
จุ่มจำจุ่มจำอีจะอี โนซา โนซา
น้อง
มาซาเกโนวิจูซา
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ผีกระสือ
แม่งมึงอยากกินกูเลย
ค่ะอย่าทำกูเลยได้ไหม
ไปเก็บดวงตาก่อนได้ไหมเอ้ย
ยังครับ
ตัวเฮียหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
มาได้ไงวะเฮ้ยดูเหมือนผีเลยวะ
มาแล้ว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 
เดี๋ยวนะมาดูกันเลยนะ
มาแล้วลานลานนี้ไงโหหน้าขาว ผมว่ากูบอกแค่นี้ก่อนเลยบ๊ายบาย
พอนะบ๊ายบาย
วันนี้เราก็ขอ
จบการ
จบการแคสเกมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ